ทันไหมไม่รู้ ทันไม่ทันก็ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวก็เดินทันไหม
ฟูจิ
ทันไหม
ฟูจิก็ฟูจิ
ฟูจิฟูจิยากไหม
เอ่อถ้าสำหรับหนูสำหรับหนูหนูก็คิดว่ามันก็ไม่ง่าย แต่ว่าถ้าถามคนอื่นที่เขาวิ่งเก่งๆเขาก็อาจจะบอกว่าง่ายก็ได้นะพี่หนุ่มอืม
โอเค
หนูคิดว่ามันมันก็มีความ ที่ไม่ได้เรียกว่าเนินอ่ะมันก็เรียกว่าภูเขาลูกหนึ่ง <laughs> เพราะว่าหนูไม่ได้
โอเค
แต่แต่พี่หนุ่มวิ่งเก่งอยู่แล้วค่ะพี่หนุ่มน่าจะได้
เปิดเปิดรายการเลยแล้วกันโอเคสวัสดีครับเอิน
<laughs> สวัสดีครับ
เอินชื่อจริงชื่อ
ชื่อจิราพรกมลรังสรรค์ค่ะ
ต้องอย่างนี้ทุกคนพอดูคลิปแรกนี่ก็ขอวาร์ปขอวาร์ป <laughs> พวก แฟนคลับเอ่อเอินเนี่ยน่าจะต้องตามมาเยอะมากเลยนะก็เป็นเขาเรียกอะไรนางฟ้านักวิ่งอ่ะบอกช่องทางในการติดต่อ ติดตามอ่ะ
<laughs>
ติดตาม
ของเอิญมี Facebook ค่ะ Facebook ก็จะมีเพจบังเอิญเดินทาง แล้วก็มี Facebook ชื่อจิราพรกมลรังสรรค์เลยนะคะ ถ้าเพจอื่นคือเพจปลอม <laughs> แล้วก็
เยอะมาก เพจ เพจปลอมเธอเยอะมากบอกเลย
ตามเก็บไม่ทันค่ะ แล้วก็มี ไอ จี นะคะ e a r n underscore j ค่ะ ก็ TikTok ก็จะเป็นชื่อเดียวกันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นิยามของเราคืออะไรนางฟ้านักวิ่ง
เอ่อ เป็นสิ่งที่เขาตั้งชื่อให้ค่ะ
แล้วเราเรียกตัวเองว่า
คนวิ่งธรรมดาคนหนึ่ง
คนวิ่งธรรมดาที่
<laughs>
บังเอิญเดินทาง
ใช่ค่ะ
แล้วบังเอิญสวย
สวยไหมไม่รู้ บางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยก็ได้นะพี่หนุ่ม
เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยแต่ว่าเรามาตรงนี้ทำไมวะเนี่ยเราขอไปเนินเนินอ่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะอ่าโอเค
เอินเอินปกติซ้อมที่ไหนอ่ะ
จริงๆเอิญจะอยู่เอิญเป็นเด็กฝั่งธนใช่ไหมคะ สนามก็จะเป็นสนามเทพ สวนเบญ สวนลุม จะเป็นย่านนั้นค่ะ
ย่าน เมืองหน่อย
ใช่
แล้วก็มาลุยกันตรงนี้อะอะไรวะเนี่ย
พี่หนุ่มพา
อะไรทำให้เรากลายมาเป็น เอินที่ทุกคนรู้จักมันเริ่มยังไง
วิ่งค่ะ หนูก็วิ่งเรื่อยๆของหนูนั่นแหละค่ะแล้วก็จริงๆผู้ให้กำเนิดหนูก็คือมีอยู่สองคนนะ
อืม
ในยุคแรกๆเนี่ยจะมีลุงมาศนะคะ เพจนักวิ่งน่ารักที่
อ๋ออีตาคนนั้นนั่นเอง
ใช่ ก็คือ
ลุงมาก
เอ่อ ลุงมาศน่ะน่าจะบังเอิญเจอเอิญหลายงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ มาเจอกันจนกระทั่งว่าแบบลุงมาศก็มีเอารูปเอิญไปลงบ้าง อันนี้ผู้ให้กำเนิดนะคะ
เขาคือพจน์อานนท์แห่งวงการวิ่งนั่นเอง <laughs> อ๋อเขาเจอแล้วก็มาตัดสายสะดือ
ใช่ ใช่ ตัดสายสะดือปุ๊บ แล้วก็เอา
นานแค่ไหนละ
โอ้ หนูอยู่ตรงนี้มาน่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะ
อืม
นานมากแต่จริงๆอะเอิญวิ่งมาสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็มาเจอลุงมาศนั่นแหละ แล้วก็ถึงได้มีรูปไปลงในเพจนักวิ่งน่ารัก แล้วก็มีพี่พงษ์
อืม
พี่พงษ์คัล
ตากล้อง
ป้าป้าคัลเลอร์ ก็คือเป็นคนถ่ายรูปให้ หนูคิดว่าเป็นสองคนในยุคแรกๆที่ผู้ตัดสายสะดือน้องเอิญนะคะ
อืม อื มก็ขอบคุณพี่ทั้งสองที่พาให้ทุกคนได้รู้จักเอินด้วยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เราเราไม่เรียกว่านางฟ้านักวิ่งก็ได้อ่าเราเรียกว่า
อา
คนที่ชอบวิ่ง
ใช่
แล้วก็วิ่งไปจนถึงมาราธอนด้วยเราเคยไปวิ่งด้วยกันที่โตเกียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอินก็ไปสนามนู้นสนามนู้นนี้มาเยอะกำลังจะไปสนามไหน
กำลังจะไป สอง สนามนะคะ ก็คือที่ Niigata มาราธอนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีโกเบมาราธอนนะคะ ก็คือจะเป็นเดือนตุลาและพฤศจิกาค่ะ
ฮะ
สอง เดือน
แล้วซ้อมยังไงซ้อมกับใครอ่ะ
เอ่อ ตอนนี้มีโคชเหลียงนะคะ โคชเหลียงก็เป็นผู้ออกตารางให้ทุก ๆเอ่อ
โค้ช
งานมาราธอน
โค้ชเหลืออาดิดาส
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเด็กหงใช่ไหม
<chuckles> ใช่
แล้วเราเป็นเด็กแหละ
เด็กหงส์เหมือนกันค่ะ อยู่กับโคชเหลียงจะเป็นเด็กอื่นไม่ได้นะคะ <laughs>
เฮ้ยมี มีรสนิยมอ่ะถามนิดเดียวอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเราเราคิดว่าตอนแรกเราคนก็ล้อเนาะเป็นฮโหน่งมาแววตอนนี้ชนะไปสามนะชนะไปสามเราชนะคาบ้านแมนยูด้วย
ใช่แล้วค่ะ
มีอะไรจะบอกกับคนที่ล้ออาร์เนอร์สล็อตหน่อย
เอ่อ หนูคิดว่าหัวเราะทีหลังก็ยังดังกว่าเสมอนะคะ ก็เรายังสามารถที่จะพูดเรื่องนี้ได้เป็นอีกเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากว่าเขาจะไต่ตารางขึ้นมาจนเท่าเราเนี่ย มันจะใช้เวลานานเท่าไรนะคะ
เขาคือเขาไหนอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโกรธอ่ะโอเคเดี๋ยวเขา
เหรอ
unfollow เรา
แซวเล่น แซวเล่นนะคะใช่ค่ะ
แซวเล่นแซวเล่นนะอ่ะกลับมาที่วิ่ง
ค่ะ
เราก็จะไปวิ่งโดยซ้อมกับโค้ชเหลียงนะแต่ย้อนกลับไปหน่อยไอ้ฟูจิมาราธอนเราก็เคยไปถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โตเกียวมาราธอนเราก็เคยไปมีสนามไหนเอ้ยเดี๋ยวนะจบมากี่สนามละมาราธอน
ถ้าเป็นมาราธอนอะจริง ๆ อะ สาม สนามเองค่ะ
ก็คือ
ที่ หนึ่ง อันดับแรกเนี่ยคือบางแสนนะคะ เป็นมาราธอนแรกในชีวิตค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อมาก็ไปที่ฟูจิ แล้วก็โตเกียวค่ะ แล้วก็กำลังจะไปอีก สอง มาราธอน <chuckles> ใช่ค่ะ จริง ๆ จบแค่ สาม
อืมเอ่อมาราธอนที่ดีที่สุดของเราอาจจะไม่ได้ดูเรื่องเวลาก็ได้มาราธอนที่ไหนดีที่สุดในสาม
เอ่อ จริง ๆ แล้ว สาม สนามที่เอินจบมาเนี่ยมีความหลากหลายแตกต่างกันนะ เอ่อ สนามบางแสนเนี่ยเป็น เป็นสนามแรกเนาะ เป็นมาราธอนแรก ความประทับใจมันคือครั้งแรกน่ะพี่หนุ่มมันคือแบบ
อืมอืมอืม
มันคือความพยายามที่เราอยากจะลองท้าทายตัวเองดูในครั้งที่ หนึ่ง
อืม
สนามที่เรารู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้างมันสวยเหลือเกิน เหมือนเราวิ่งอยู่ในสวรรค์น่ะ ก็คือฟูจิมาราธอนรู้สึกว่า
อืม สวรรค์เลยเหรอ
ใช่ คือหนูรู้สึกว่าแบบมันสวยงามมาก แล้วมันคือระหว่างทางที่เราแบบ มัน มันหยุดไม่ได้ที่จะหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็รูปอะค่ะ
อืม
หนูคิดว่าเป็นเส้นทางที่สวยที่สุด
เท่าที่เคยวิ่ง
ในชีวิต เอ่อ ที่เคยไปวิ่งมาน่ะค่ะ ฟูจิมาราธอน ส่วนโตเกียวมาราธอนมันจะเป็นความประทับใจของคน แล้วก็ผู้คน
อืม
ที่ออกมาเชียร์ แล้วก็คนในสนามวิ่งด้วยกัน มันมีพลังบางอย่าง มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของสนาม หนูคิดว่า
อืม
สาม สนามนี้มีความแตกต่างกัน จะว่าประทับใจอะไรที่สุดมัน <tsk> อธิบายไม่ถูกเลยอะพี่หนุ่ม มันเป็น สาม สนามที่แตกต่างกันมาก
อืม มากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ที่เรายังลงมาราธอนได้เรื่อยๆเพราะแต่ละสนามก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะถ้าย้อนย้อนอดีตไปนะ
ใช่ไหม
หนูเคยทำคลิปด้วยคือ หนูจะไม่ไปมาราธอน หนูรู้สึกว่ามาราธอนเป็นอะไรที่อืมมันเกินกว่าร่างกายและศักยภาพของเรา
นะ
จะไม่ไปแน่ๆ
อืม
แต่ว่าพอเราวิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะ เราวิ่งจนเรารู้สึกว่าอ้าวโอเคมันน่าจะพอไปได้อะไรเงี้ย ก็เริ่มไปสนามแรก แล้วก็
อืม
จริงๆหนูอาจจะไม่ได้ชอบระยะมาราธอนมาก แต่หนูชอบวิธีในการที่จะทำให้เราไปถึงมาราธอนนะ คือการซ้อม
อ
คืวามพยายาม
ม
ความอดทน ความทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งวันมาราธอนมันไม่ได้แปลว่าหนึ่งวันใช่ไหมพี่หนุ่ม
อืม
มันคือแบบบางคนหกเดือนสามเดือนสองเดือน
อืม
คือระยะเวลามันนานกว่านั้นน่ะ หนูชอบเสน่ห์ของการอดทนรอ
อืม
การพยายามเพื่อที่จะไปถึง
อืม
น่าจะเป็นจุดที่รู้สึกว่า อ้า โอเค เราเจอเสน่ห์ของมาราธอนคือเรื่องนี้
มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่แบบมาวันมาราธอนมันคือยอดภูเขาแต่ว่าไอ้ที่ใต้ใต้น้ำใต้อะไรนี่มันโอ้โหมหาศาลเนาะ
ใช่ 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 หนูคิดว่าคนที่ไปมาราธอนมัน ไม่ว่าเขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะ ไม่ว่าเขาจะจบหรือเปล่าด้วยนะ หนูคิดว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าการเดินทางของเขาที่มันยาวนานเหลือเกินน่ะ แล้วมันคือไม่เคยมีอะไรที่มันสูญเปล่าไปเนาะ
อืม
หนูว่านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของมาราธอน แล้วก็หนูเองก็เช่นกัน
อืม
คือเป็นคนที่วิ่งไม่เก่งเลยนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่เก่งอ่ะ มันต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเยอะมากอ่ะ เพราะงั้นช่วงเวลาที่ซ้อมมันสำคัญมาก
อืม
แล้วก็พอมันจบได้เนี่ย เราจะคิดถึงช่วงเวลาที่เราซ้อมมาทั้งหมดอะไรเงี้ย แล้วมันก็คือ
อืม
ความประทับใจแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นหลังมาราธอน
มงลงครับมงลงนี่คือการตอบแบบมงลง
<laughs> แล้วหนูรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ หนูรู้สึกว่าแบบ อืม มัน มัน เนี่ยคือเสน่ห์ของมันจริงๆ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบหลายคนในวงการวิ่งพี่ๆที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาไปมาราธอนเยอะๆอะไรเงี้ย เขาถึงได้บอกว่าแบบสักครั้งนึงน่ะในการวิ่งอ่ะควรไปมาราธอน
อืม อืม อืม
หนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของแบบในวันนั้นน่ะ แต่มันคือวินัย
อืม
แล้วมันเกิด เกิดนิสัยใหม่ในตัวเรามากๆอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนบอกตามตรงเอินก็วิ่งแบบวิ่งไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มีจุดหมายนะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าการยืดสำคัญ ไม่ได้คิดว่าการวอร์มสำคัญนะ แต่มาราธอนมันสอนเราหมดเลยว่าทุกอย่างเนี่ยที่โค้ชสอนที่โค้ชดุน่ะมันสำคัญยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยเจ็บก็ได้เจ็บจากมาราธอน
อืม อืม
มันไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดี แต่มันทำให้เรารู้ตัวเองว่าทุกๆการซ้อมเนี่ยมันสำคัญยังไงอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้เราเจ็บเงี้ยค่ะ
เหมือนมาราธอนมันจะเป็น advance หน่อยว่า
ใช่
โอเคจะวิ่งแบบชิวๆไม่ได้ต้องมียืดมีทำนั่นทำนี่อาจจะเยอะหน่อยเพื่อเพราะมันเป้าหมายใหญ่
ใช่ ใช่
เพราะมันเป้าหมายใหญ่
ใช่ค่ะ
ก็นั่นก็คือเหตุผลที่หลงรักมาราธอน แล้วก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ตั้งใจ หนู ตอนนี้คือไม่ได้คิดเรื่องเวลานะคะ แต่หนูคิดว่าก็อยากเป็นคนที่สามารถจะลงมาราธอนได้ในทุกปี
อืม
อะไรเงี้ย อย่างน้อยปีละ หนึ่งสอง สนาม อะไรเงี้ย ก็น่าจะทำให้เราแบบทั้งปีนั้นน่ะเรามีวินัยในการซ้อมวิ่งมากขึ้น หนูคิดว่าแบบมันคือ
อื
มันคือการลงมาราธอนเพื่อฝึกตัวเองให้มีวินัย
ม
อะไรเงี้ย มากขึ้น
หลัก ยึดหลักยึด
ใช่ๆ
ยึดยึดอะไรบางอย่างในชีวิตให้
ๆ ใช่ เวลาเราไม่มีเป้าหมายอะ เราก็จะวิ่งแบบไม่มีเป้าหมายจริง ๆ นะบางทีเราไปสนามเราก็แบบ
อืม
อืม วันนี้วิ่งอะไรดี อะไรเงี้ย แต่พอเรามีแล้วว่า
อืม
โอเค เดี๋ยวพฤศจิ ไปฟูจิใช่ไหมคะ พี่หนุ่มก็วางแล้ว
อ่า
ต้องซ้อม ยังไง
โอ้ย
รักษาตัวยังไง
โอ้ย
<laughs> เป็นแบบนั้น หนูคิดว่าเนี่ยแหละ หนูจะตั้งใจ <chuckles>
อ่าโอเคทีนี้เฮ้ยแต่ว่าคนวิ่งเนี่ยมักจะถูกถามว่าทำงานไหมเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
มีคนถามเยอะว่าเฮ้ยวิ่งอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ป้าข้างบ้านนะ
ใช่ค่ะ
คือ
ทำงานไหม <chuckles>
คือพี่พี่ขอพี่ขอพี่ขอแบบเมาส์นิดนึงว่าป้าข้างบ้านมันก็ถามว่าเฮ้ยวิ่งวิ่งเยอะเกินไปทำงานไหมส่วนเพื่อนในเฟซก็จะบอกว่ามึงวิ่งน้อยเกินไปเปลืองแฟบ
เออ ใช่
<laughs> กูไม่กูไม่รู้จะเอายังไง
ไม่รู้ว่าชีวิตจะทำยังไง
กูไม่รู้จะเอายังไงเลยอ่ะป้าข้างบ้านถาม
ส่วนใหญ่หนูว่านักวิ่งอะโดนบ่อยเออแบบเห็นวิ่งอย่างเดียวเลยไม่ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานไหม อืม เออ
โดนบ่อยมาก อะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งอะอาจจะเป็นตัวเรานะ คือเราไม่ค่อยลงรูปการทำงานเลย อย่างเอินแบบ
อืม
เอินทำงานออฟฟิศปกติเหมือนทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าในการทำงานเอินไม่ค่อยได้ลงนะว่าเอินทำงานอะไรนู่นนั่นนี่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใน เฟซบุ๊ก ไอจี หรือช่องทางของเอินเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องวิ่งเนาะ มันอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบไม่ทำงานเลยวิ่งอย่างเดียว อันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
กับสองหนูคิดว่ามันมีความไม่เข้าใจว่า เฮ้ย วิ่งไปได้แล้วก็ทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอะเอินได้มาราธอนนี่แหละในการสอนนิสัยเอินที่เอินเล่าให้พี่หนุ่มฟังตอนแรกอะ
อืม
เอินรู้สึกว่าพอเรามีเป้าหมายแล้วก็วางแผนแล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันได้กลับไปใช้กับงานด้วยเหมือนกัน บางทีแบบพอเราทำงานแล้วเราตั้งใจกับมันอย่างเงี้ย ทำแบบไหนได้แบบนั้น มาราธอนเหมือนกันแล้วก็วินัยในการวางแผนเราต้องตื่นเช้ายังไง
อืม
ต้องไปถึงออฟฟิศแค่ไหน ต้องทำงานช่วงเวลานี้เลิกงานต้องออก ต้องไปซ้อมวิ่งต่อ มันทำให้ช่วงเวลาทำงานเราอ่ะมันเราโฟกัสกับงานมากค่ะ
อืม
หนูคิดว่าเนี้ยคือได้ ได้จากการวิ่งมากๆ เวลาแบบมีคนถามแบบนี้ก็จะบอกว่าเราไปวิ่งด้วยกันสักวันไหมคะ <laughs> ซึ่งมันจะได้ทำให้เรากับเขาเข้าใจกันด้วยว่าโอเคมันไม่ได้แปลว่าเราโดดงานไปวิ่งนะทุกคน
อืม อืม อืมแต่บางทีพี่ก็โดดงานไปวิ่ง
ใช่ <laughs> อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค ทีนี้บอกได้ไหมว่าทำงานอะไรหรือเป็นความลับ
อย่างน้อยที่สุดวันที่เราตะจากไปอ่ะ ไม่ต้องมีใครพูดถึงเราก็ได้นะ แต่เราจะจากไปอย่างมีความสุขว่าในช่วงเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้เราได้ทำอะไรแล้วว่ะ